ผู้เจ้าไล่ลองเบิดสิลำลองแล้วก็มาเตยเข้าใส่แขนแล่นแต่แล่นแต่แล่นแตน แล่นแต่แล่นแต่แล่นแตนผู้ลำนี่โอ
โอ้ย
นอลาผู้ขาขยา
ไอ้บทจริงมาตีซะนะสาร
บลำแค้นแอนมือโอ้ยถึงฟ้อนมีถึงตอนนี่ลำเตยมีมาเจ้าสุธาเฮามาเตยพม่าหันหน้าเข้าใส่กัน เอาเดือนเคียงดาวเอาเดือนเคียงดาวนี่แสงแผ่วเผาส่องลาสงสารพี่บ้างเถิดหน้าแม่ดวงจันทร์ละวันเพ็ญแม่ดวงจันทร์ และเห็นละหัวใจกระต่ายน้อยตำตกตำต่อยกระต่ายน้อยคอยจันทร์กระต่ายน้อยคอยจันทร์ไม้ให้นั่นไม่บ่นา
โอ้ย นั่นแตนกับขี้ลายนี่เนาะกับเคียง แห้งก็บ่มีจักหน่อยเนาะ
ไม้หน้านั้นน้ำบ่หงฝนตกลงนี่มันน้ำบ่แกนบ่แกนนี่บ่แกนบ่แกน ไม่แฟนมาลำได้แต่ห่างบุญพี่นี่บ่เถิงเหิงเหิงจังมาเห็นหน้ามาเห็นหูเห็นตามาเห็นแก้มนี่เปิ้นเวินเปิ้นเวินนี่เปิ้นเวินเปิ้นเวินบุญเทินนี่บ่ขาดได้ซ่อนเอ้อนอนให้ใส่แต่หมอนดอกนานี่นาคนไทยนี่นา นี่นาคนไทยนี่นา หางตาติ้งบำติ้งบำหางตาติ้งบำติ้งบำโอ้ยผัวหมอลำบ่เอาบ่บ่เอาบ่
เออผลของสุดอยู่ทางใครอยู่ดอก